ปัญหาต่อมลูกหมากโตในผู้ชาย JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย ปกติอะค่ะต่อมลูกหมากของร่างกายของผู้ชายอะค่ะมันจะมีแนวโน้มโตขึ้นเมื่อเราอายุเพิ่มขึ้นอะนะคะ ประมาณ 40 50 60 เนี่ยมันจะโตขึ้นเรื่อยๆอะนะคะ ตามอายุของเราเลย คราวนี้ปัญหามันคืออะไร ปัญหามันคือไอ้ตัวต่อมลูกหมากอะค่ะ มันดันไปอยู่ข้างๆท่อปัสสาวะ เพราะฉะนั้นพอเวลาทุกครั้งที่มันโตอะค่ะ มันก็เลยไปเบียดท่อปัสสาวะ แล้วก็เลยทำให้เราอะค่ะมีอาการเกี่ยวกับปัสสาวะ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มจากปัสสาวะอาจจะแค่ติดๆขัดๆฉี่บ่อยๆ อะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าพอเป็นเยอะขึ้นนะคะ มันอาจจะมีอาการที่เราอาจจะแบบไม่ฉี่ไม่ออกเลย แล้วเราก็กั้นฉี่ด้วย แล้วสุดท้ายอะค่ะ มันอาจจะทำให้ฉี่เป็นเลือด แล้วก็เกิดเป็นมะเร็งอะไรตามมาแบบเยอะแยะมากมายเลย เพราะถ้าเกิดความผิดปกตินั้นมันอยู่กับเรานานนะคะ ทุกๆครั้งมันก็จะมีความผิดปกติอื่นเข้ามาแทรกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เราอย่าปล่อยให้มันเป็น เราควรที่จะต้องดูแลก่อน ก็คือเราจะต้องไปมอนิเตอร์คอยตรวจดูขนาดของต่อมลูกหมากของเราเป็นประจำอะนะคะ พอเราอายุเริ่มแบบสัก 40 ขึ้นไปอะค่ะ ให้เราลองไปหมั่นตรวจเช็คสุขภาพของเรา แล้วก็อย่าลืมให้เขาตรวจขนาดเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็หมั่นสังเกตร่างกายของเราว่า เอ้ย ไม่ใช่ว่าพอเราฉี่ พอเราแบบรู้สึกว่าฉี่ขัดฉี่ติด เราก็เลยไม่กินน้ำ เราก็เลยพยายามไม่ฉี่ อันนั้นน่ะมันจะยิ่งทำให้เราแย่ลง เพราะจริงๆแล้วต่อให้เราต่อมลูกหมากโต เราก็จำเป็นที่จะต้องกินน้ำตามปกติอะนะคะ และเราก็คืออาจจะรับประทานอาหารเสริมมาช่วย หรือถ้าเกิดเป็นมากเราก็จะต้องพึ่งยาจริงๆอะนะคะ ซึ่งถามว่าอาหารเสริมพวกนั้นคืออะไร ก็จะมีพวกซิงค์หรือว่า saw palmetto พวกนี้ค่ะ ก็จะช่วยได้นะคะ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอะไม่อยากที่จะเป็นโรคก่อน แล้วเราก็จะมาป้องกันนะคะ ให้เราเริ่มจากการดูแลการกิน ดูแลการ monitor check up ร่างกายของเราเอาไว้ให้ดีตลอดนะคะ ก็อยากให้กดติดตามช่อง JaJah PharmaTalk เอาไว้ เราจะได้ไม่ต้องเป็นโรคก่อนนะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ